ดีจ้ะพี่น้องแฟนเพจสาวน้อยเมืองยโส มาทำยำกันพี่น้อง ยำ ยำวุ้นเส้น ใส่พริกลงไปเนาะ แล้วก็ ปรุง ปรุงน้ำยำก่อน
เมื่อไหร่คะ
น้ำปลา
ซัมเมอร์จะเปิด อีกกี่วัน เอ้า จอดรถตรงไหนคะพี่
ผงนัว
มันคือศูนย์มันคือศูนย์
ใส่หลายแซ่บหลาย แล้วก็ใส่น้ำเชื่อมนะจ๊ะ อันนี้เราใส่น้ำเชื่อมเราไม่ใส่น้ำตาล
ไม่รู้อะอะไร
อย่างมันเบาหวานก็
คาคาโกะ
ใส่อีกก็ได้
ไม่ใช่หรอ
นี้เราก็
สีค่ะ
ใส่รสดีเพราะเป็นพิธีนะจ๊ะ
ที่ไหน
เออ ใส่น้ำลงไปหน่อย เพื่อให้มีสีสัน เพื่อให้มีสีสันจักหน่อย
โรงเรียนปะอ้อ
เราก็บีบมะนาว
แคนดี้อ่ะแคนดี้อะไรอะโรงงานขนมเหรอ
จังสิเปรี้ยว
น่าจะโรงงานขนมนะเธอ
นี่ยำวุ้นเส้นหมูยอได้พี่น้องเอ้ย หมูยอกับสิใส่อยู่หันสิบ่ใส่หลาย อืม
โรงพยาบาลอยู่ตรงข้ามเลย
ใส่หมูอันนั้นนำ ใส่หมูลวกไปนำ
อืม
พี่น้อง ใส่หมูลวกไปนำ
แต่ชอบดอกไม้คือน่าจะเป็นสวนดอกไม้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า อยากไปอ่ะ
กะสิบ่ได้เฮ็ดหลาย เพราะว่าลูกสาวกินผู้เดียว เนาะ ลูกสาวใหญ่เพิ่นพอกระตื่น ผู้น้องบ่กินนำ
ใช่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  ใช่
แล้วก็สิ เครื่องเขาก็สิเอาไว้นี่แหละ ผู้ใดกินก็จังคนจังสินะ พี่น้อง ใครกินแล้วก็คนนะจ๊ะ ชิมน้ำกันเด้อ หวานเปรี้ยวได้ไหม หวานเปรี้ยวเผ็ด อืม
ป้ายทะเบียนวงกบพี่
เราก็จะ
อุ้ย สวยอ่ะ ไม่ชอบไปดูดอกไม้
ใส่น้ำเชื่อมลงไปอีกหน่อยจักหน่อย อย่างมันบ่
มันเรือนกระจก คุณยักษ์
เดี๋ยวลวกลวกไข่ ไข่แดงอยู่